อืม เขาก็ไปสบายนะ อ๋อทำไมตัวนิ่มน่ะ
ตัวนิ่มไหม
เนาะปกติทั้งคืนมันต้องแข็งนะใช่ไหมไม่แข็งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวโทรหาโกให้น้องโทรหาพ่อให้
สบาย
ไม่โทรหาพ่อให้นะ
ไปสบายนะลูกนะ
หนูโทรหาใครื
อ ม
หนู
ไปแบบนิ่มเนาะ
นิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มปกติต้องแข็งแล้วนะตั้งตั้งแต่มาเสียตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วก็
หัวค่ำอ่ะ
ป่วยมานานยัง
นานแล้วค่ะ
อ๋อเลือดแกไม่ค่อยมีก็ไม่แข็ง
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะเขาให้น้ำเกลือตลอด
ป่วย ใช่ใช่ให้น้ำเกลือเลือดเกลือ
อ๋ออืมใช่ใช่มันเป็นหลักการของน้ำมันร่างกายเนาะ
ถ้าเลือดเยอะมันจะแข็ง
อ่าอ๋อเพราะร่างเออพอเลือดเยอะมันจะแข็งใช่ไม่มีเลือดเพราะเขาให้น้ำเกลือตลอด
ให้น้ำเกลือ
น้ำเกลือมันเป็นละลายเลือดหมดแล้วเนาะอืม